สวัสดีครับมื้อนี้ก็พามาเบิงผาน3นะครับ ผาน3ใบ26นิ้วนะครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับคือเก่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผาน3ใบ26นิ้วนะครับใส่รถรุ่น M นะครับ รถไถใหญ่นะครับตัวนี้จะใบถือว่างามอยู่นะครับ ใบงามนะครับบ่มีบินมีแตกนะครับ สำหรับผานพวกนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาทส่งฟรี100 กิโลเมตรนะครับ 19,500 บาทนะครับราคาต่อรองได้ ราคาก็ต่อรองได้นะครับผานวางอยู่กับพื้นนะครับ <laughs> ว่าจับ ตั้งบ่ได้ก็สิถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็แวะเข้าเบิ่งหน้าร้านนะครับก็อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหา นะครับ ห่างจากไฟแดงกุดจับมาประมาณ2กิโลเมตรนะครับ ข้างๆปั๊มบางจากนะครับห่างจากบางจาก200เมตรนะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ